ควันท่วมคือขี่ไม่ได้พี่
ขี่ใช้งานก็ท่วม
แค่แตะนิดเดียว รอรอบมาเนี่ยถนนนี่มองไม่เห็นนะพี่พี่จะ
โอ้โหแต่นิดเดียวก็รอรอบควันท่วม
ใช่แล้วพี่สมมติว่าเราขี่ใช้งานอ่ะเผื่อไปโดนใส่เขาอย่างเนี้ยเขาโมโหขึ้นมาเอาขวดนมขวดน้ำมาปาอย่างเนี้ย
อ่า อ่า โอ้โห
คือ
โดนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แบบคือ
เราเองก็ขี่มอไซค์เราก็เข้าใจ
ใช่แล้วบางคนเนี่ยคือมันแดดมันร้อนอ่ะพี่หงุดหงิดอ่ะอะ
ด้วยใช่ไหม อืม
แล้วควันอะโอ้โห บางคนอารมณ์ไม่ดีใช่ป่ะพี่บางทีคือ
อ่าใช่
เอาขวดนมขวดน้ำเฟี้ยง
เนี่ยต่อให้เราเป็นรถรถซิ่งเราก็ไม่ได้อยากจะรบกวนใครไม่อยากให้ควันมันไปรบกวนใครหลังจากควันเยอะก็ไปจูนแก้แล้วใช่ไหม
คนอะ ใช่ แก้แล้วเขาบอกสุดกำลังเขาแล้วอะไรอย่างนี้ผมก็เลยเออ
เออ คือ
พอ
ที่ที่มาตอนแรกบอกอะไรนะเขาบอกว่าต้องถมควันถึงจะแรง
อะไรนะ ต้องต้องถมควันเข้าไปถึงจะแรงถึงจะวิ่งออกเพราะเทอร์โบมันลูกใหญ่
อ่าเขาบอกโขงหลังใหญ่ไปด้วย
อะไร ใช่
ใช่ไหมสุดท้ายคือมีแต่ควันรถไม่วิ่งกินน้ำมัน
กินน้ำมันรถก็ไม่วิ่งบูทก็มาช้า
อ่า บูทมาช้ารอรอบ
ใช่ต้องพี่พี่ต้องเหยียบคันเร่งรอเลยครึ่งหนึ่งแล้วบูท
อืม
จะค่อยตามตามมา
อืมจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นที่ที่เทอร์โบหรอกเทอร์โบมันโอเค
ครับ
ทุกอย่างองค์ประกอบอ่ะโอเคนะครับแต่การจูนไม่โอเคครับ การจูนมัน มันถมอย่างอย่างเดียวจริงๆอ่ะ
อ่าครับ
นะครับมันถมอย่างเดียวซึ่งมันมันเหมือนคนกินอาหารแล้วไม่ปรุงแบบเทพริกแม่งก็เทเลย
ใช่ฮะ
เทน้ำปลาแม่งก็เทเลยอ่ะ อ่าแล้วจะบอกว่าต้องถมแบบนั้นเหรอมันถึงจะอร่อยจริงๆมันไม่ใช่ทีแรกจะมาเปลี่ยนโบ
จะมาเปลี่ยนกับพี่เลย
ท้อแล้ว ท้อแล้ว
ท้อแล้วคือผมถึงบอกพี่ไงว่าพี่พี่โบเดิมไหมผมท้อแล้วผมจะโยนทิ้งแล้วไอ้ตัวเนี้ยอ่า
เออ จะเอาโบซิ่งออกแม่งอยากจะใส่โบเดิมแล้ว
ใช่พี่ก็เลยบอกมาลองมาดูลองมาไอ้นี่ดูว่ามันยังไง
มาไล่ดูก่อนใช่ไหม
ครับผม
อ่าเผื่อไม่ต้องเปลี่ยนเทอร์โบเผื่อเป็นที่การจูนให้ผมมาไล่ดูก่อนสรุปคือเป็นเป็นที่การจูนจริงๆแล้วเทอร์โบก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ยังใช้ตัวนี้เลย
ใช่ ครับ
นะครับแล้วสุดท้ายคือมันไม่ออกทะเลไม่เสียเงินเปล่าถ้าผมจะชงว่าเฮ้ยเฮ้ยแม่งเป็นทั้งสองอย่างเปลี่ยนเทอร์โบด้วยมันก็ชงได้แต่ผมไม่ได้ทำ
ครับ
แล้วสุดท้ายคือจรรยาบรรณของของของเรามันก็ต้องแนะนำตามจริงว่าเฮ้ย ฟังจากไทม์ไลน์มาแล้วเนี่ย แล้วมามาจับรถดูมาดูค่ามาอะไรต่างๆเฮ้ยมันน่าจะเป็นที่รถมันน่าจะเป็นที่การจูน
ครับ
นะครับก็เลยแก้สุดท้ายคือเนี่ยพอลองจูนแก้แล้วเป็นไง ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่าง
เบิ้ลไม่ควัน ขับไม่ควันถูกไหม อ่าขับควันน้อย ไม่ไม่ใช่ควันแบบเยอะแยะท่วมอะไรไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะแล้วก็อัตราเร่งดีขึ้นชัดเจนไหม
ครับ ก็ดีขึ้นคือเขา คือคนละเรื่องเหรอพี่
คนละเรื่องใช่ไหม
คือเหยียบปุ๊บมาปั๊บเหยียบปุ๊บมาปั๊บอะไรอย่างเนี้ยคือ แต่คือสุดยอดเลยครับพี่ <laughs> คือโล่งแล้วเธอตอนเนี้ย
โล่งแล้วใช่ไหม
ใช่